สวัสดีครับ ผมตัวแทนของ Mass Universe นะครับ วันนี้ผมจะมาแถลงการเกี่ยวกับกิจกรรมที่เรากำลังทำร่วมกับ ThaiGA นะครับ แล้วก็ Canon นะครับ ในชื่อนามของกิจกรรมว่า MassSex นะครับ ชื่อเต็มมันคือว่า MASSEXperiment นะครับ ในกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยครับ มันคือกิจกรรมที่เราจะเรียกว่าเป็นการศึกษาทางเลือกนะครับ หรือว่าในภาษาอังกฤษเรียกว่า Alternative Education นะครับ ซึ่งจะเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการนะครับ ในสายของงานออกแบบและสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็น graphic design interactive design หรือว่า multimedia design หรือ new media art ต่างๆ หรือว่าแม้แต่เรื่องของการที่เรียกว่าวิธีการเรียนเชิงสร้างสรรค์นะครับ หรือว่าวิธีการคิดเชิงสร้างสรรค์ รวมกันไว้ทั้งหมดในคอร์สนี้นะครับ นักออกแบบที่ช่วยกันสร้างให้โครงการนี้เป็นจริงเนี่ยก็มีตั้งแต่พี่อนุทินวงศ์สันกรนะครับ จากคัดสรรดีมากนะครับ พี่เควินวองจาก K Kevin Studio นะครับ คุณณัฐพลสุภวงศ์หรืออาจารย์โจ้นะครับจาก Into Studio พี่หมูนนทวัฒน์ตัสโตนะครับ The Design Guru พี่โอภาสนายกสมาคมกราฟิกดีไซเนอร์แห่งประเทศไทยจากบริษัทฟอนทรีนะครับ คุณพฤกพลมุกดาสนิทนะครับ หรือมามาฟาก้านะครับดีไซเนอร์สุดฮิตของเรานี่เองนะครับ แล้วก็คุณกบพงษ์พัสกรนะครับจากกวว คุณลักกิจควรหาเวทนะครับจากรักกิจนะครับ พี่ติ๊กสันติหล่อรัชวีจาก Practical Studio พี่เศรษฐพงษ์โพวาทองนะครับหรือว่าเฮียหลงของพวกเรานะครับ พี่สยามอัตริยะจาก Color Party พี่อาร์ตสุรัตน์โตมรศักดิ์จาก Try to be Nice ครับ พี่ธีรนพหวังศิลปคุณจากทีนบดีไซน์นะครับ คุณวรทิตเครือวานิชยกิจนะครับ หรือว่าแท็บจาก FARMGROUP นะครับพีวีรพรจาก Conscious Design แล้วก็พี่ทอมนะครับ วรุษปัญญารชุนฮีโร่ของพวกเรานะครับ แล้วก็พี่ฟอกวรวุฒิวัฒนะจากวาโวนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่สมัครเข้ามาเรียนกับเราเนี่ยจะได้เรียนกับดีไซเนอร์ทุกคนนะครับหนึ่งครั้งเนี่ยจะเรียนกับดีไซเนอร์หนึ่งคนทั้งวันนะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบนาฬิกาจนถึงประมาณ สิบเก้านาฬิกาก็คือพูดง่ายๆว่า แปด ชั่วโมงเนี่ยคุณจะได้อยู่กับดีไซเนอร์ ทุกๆสัปดาห์นะครับ เป็นระยะเวลาประมาณ สอง เดือนครึ่งหรือเราจะทำการเรียนการสอนกันในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ หลังจากที่เรียนจบแล้วเนี่ยเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเราจะแสดงงานร่วมกันครับ ระหว่างนักศึกษา หรือว่าผู้ที่สนใจมาเรียนนะครับ กับนักออกแบบนะครับ เราเองเนี่ยอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องของวิธีการคิดการทำงานในสังคมของงานออกแบบ สิ่งนี้เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่พวกเราลองพยายามสร้างสรรค์ดูเพื่อเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับบุคคลที่อยากจะพัฒนาแนวความคิดพัฒนา skill ของตัวเองในการทำงานนะครับ ลองพิจารณาดูว่า ตัวเองอยากได้อะไรที่เป็นทางเลือก หรือว่าอยากได้อะไรใหม่ๆ นอกจากสิ่งที่ได้ร่ำเรียนมาในรั้วมหาลัยหรือเปล่านะครับ ถ้าอยากลองดูก็ลองโทรมานะครับ เรา ยินดีที่จะให้ข้อมูล แล้วก็ ลองส่งผลงานของท่านเข้ามา แล้วเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปครับ ก็ผมในนาม Mass Universe นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในการแถลงการณ์คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ